ขอความสุขในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ธรรมบรรยายข้อคิดสั้นๆได้นำมาฝากท่านทั้งหลายอีกเช่นเดิม มีคำที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตของคนเรานี้จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของความทุกข์ต่างๆนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ดังนั้น ก็คงไม่แปลกใจนะ ที่คนเราจะพยายามเสาะแสวงหา หรือค้นหาพิธีการดับทุกข์ วิธีการคลายความทุกข์ หรือวิธีการหนีออกจากทุกข์ แม้ว่าจะหนีไม่ได้ก็ตาม ตลอดจนถึงวิธีการสร้างกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับตนเอง ในการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น แต่จะมีสิ่งใดเล่าที่จะมาเป็นที่พึ่งสำหรับชีวิตเรา ได้ดีไปกว่าหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เล่า ธรรมะเท่านั้นที่จะสามารถคลายความทุกข์ได้ ธรรมะเท่านั้นที่จะสามารถถือมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ในการใช้ชีวิตของเราได้ ธรรมะเท่านั้นที่จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางด้านจิตใจ ดังนั้น เราท่านทั้งหลายจึงหนีไม่พ้นหลักแห่งธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระศาสดา ที่จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเรา ให้เกิดความสงบให้มีสติ ให้เกิดมีปัญญา เพื่อเกิดความคิดอย่างมีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และเราก็สามารถที่จะพ้นได้จากความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยหลักธรรมคำสั่งสอน นั่นเอง ถ้าไม่เชื่อนะก็ต้องลองทำดูด้วยตนเองแล้วล่ะ จะหนีไปไกลแค่ไหน ก็คงไม่พ้นจากความทุกข์ เพราะว่า แท้ที่จริงแล้วความทุกข์ มันอยู่ที่ใจเรานี่เอง ไม่ไกลเลยอยู่ใกล้ๆ ก็นำเอาธรรมะก็คิดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์มาฝากท่านในวันนี้ ขอให้ทุกท่าน จงได้อยู่ดีมีสุข ให้พ้นจากความทุกข์ คิดสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีคลิปดีๆมาทำเสนอสืบต่อไป สาธุ